สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้นะครับมาอยู่กับพี่อีกแล้วนะครับนะครับ แล้วก็มีน้องๆนะที่ถามเข้ามากันเยอะมากนะครับ ว่าเจ้าแอปหรือว่าเกมตัวนี้เนี่ยสามารถทำเงินได้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะ อ่า อันนี้เลยนะครับทุกคน นี่เดี๋ยวเราจะมาอ่านคอมเมนต์กันนะครับ นี่ คอมเมนต์นะฮะมีเยอะมาก แต่ว่าเราจะไม่อ่านหมดนะ เราจะอ่านแค่คร่าวๆนะครับ โอ้โห อันนี้มีคำหยาบนะ เยอะมาก อืมนะครับ ก็อ่านเอาเองนะ มันเป็นคำหยาบนะ อ่า คลิปนี้นะฮะ เราจะ เข้าไปเล่นเกมนะเหมือนสล็อตหรือว่าอะไรต่างๆนะ ก็ การเล่นการพนันอะไรประมาณนี้นะทุกคน แต่ว่าเขาบอกว่ามีวิธีการที่ จะทำเงินได้ประมาณนี้นะ แต่ว่า อันนี้พี่พูดจริงๆนะครับ มัน ได้จริงแต่ว่า ได้น้อยนะครับ มันไม่คุ้มค่าต่อเวลาของเรานะครับ มันมันไม่คุ้มว่าเราจะไป อ่าอยู่กับเกมนี้ตลอดนะ ไม่นะครับ ก็ประมาณนี้แนะนำคร่าวๆนะครับ ก็น้องๆเราไปคิดนะฮะว่าพี่พูดนี่ความจริงหรือเปล่านะ แต่บางคนก็ได้นะทุกคน แต่ว่าพี่ก็ไม่รู้ว่าเขาได้ยังไงนะครับ แต่ว่าในส่วนตัวพี่แล้วนะครับ ก็ลองเล่นนะฮะ ลองเล่นคือแบบจริงจังเลย แต่ว่ามัน ได้แต่ว่าได้น้อยนะ แล้วก็เสียเวลาด้วยนะครับ เสียเวลามากนะครับ กับ แอปหาเงินหรือว่าเกมแบบนี้นะก็ ประมาณนี้นะ พี่ก็มาตอบแล้วนะครับ ว่าเกมตัวนี้มันได้เงินจริงหรือเปล่านะ ก็ มีได้จริงบ้าง แต่ว่ามันยากนะ ลองน้องๆลองเอาไปคิดนะฮะ แต่ว่าส่วนตัวพี่แล้ว ไม่แนะนำนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ โอเคน้องๆ อย่าลืมนะฮะ กดติดตามพี่แล้วก็ กดไลค์พี่นะฮะ พี่จ่ายเงินอันนี้คือของจริงนะฮะ ถ้าไม่เชื่อนะก็ลองถามอ่า เอฟ ซี พี่ได้นะครับ โอเคนะน้องๆนะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน แล้วก็คลิปนี้มาตอบให้แล้วนะครับ สงสัยอ่าแอปไหนก็ คอมเมนต์มา เดี๋ยวพี่ทำให้นะครับ ว่าแอปไหนหรือว่าเกมไหนที่สามารถทำเงินได้ทำเงินไม่ได้นะ นะครับ อันนี้พี่จะไปศึกษาให้น้องๆนะฮะก็ถ้าผิดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าส่วนตัวพี่แล้วคือ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้